ชีวะ ไม่ตอบไม่ชอบทั้งสองข้อ
ตอบด้วยดิ
มันมากกว่ากัน เอาไม่ชอบอ่ะมันไม่ชอบทั้งสองอันเลยอ่ะ
เกลียดอันไหนน้อยกว่ากันนะลูก อ่ะง่ายๆว่าไม่ชอบอันไหนน้อยกว่ากัน เรียนไหนมีความสุขมากกว่ากันที่นั่น
คือหนูเพิ่งจะเรียนได้แค่3 อาทิตย์ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อน เอาเคมีละกันเพราะว่าหนูจำชื่ออาจารย์เคมีได้แม่นเลยอนุศาสตร์เขียวขจี
ทำไมเราไม่เอาคำตอบเรามาเลยปะ
วันนี้กินสลัดบาร์ฟรีหนึ่งอย่างตักไม่อั้นจะเลือกอะไรข้าวโพด
โอเคเขานั่งรอ
ถ้าไม่ใช่หมวยเข้าก่อนก็ได้นะติถ้าไม่ใช่หมวยโรงเจจะเอาอะไรดีโรงยิมหรือโรงรถ
เข้าไปก็ไม่มีใคร
นัตตี้ถ้าไม่ใช่หมวยโรงเจจะเอาโรงยิมหรือโรงรถดี
ไม่ได้เล็ง
เขาว่าเอาลงยิม
ฝั่งเนี้ยตายแล้วขาวเลย
เอ๊ะ ถ้าลงรถมันสามารถจอดมินิคูเปอร์ได้นะ
นี่
มินิคูเปอร์จอดข้างถนนก็ได้ลูก ไม่มีใครเอาไว้หรอก
เพราะว่าลงยิม
ไม่มีใครเอาไปลูก
สิ่งแรกที่ทำตอนตื่นนอนมอง